สวัสดีครับ พบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ผมได้เป็น เหรียญ รุ่นสามหลวงหลวงพ่อสาม นะครับ หลังอัฐบริขาร นะครับปีอะไรปีหนึ่งสี่ นะครับหลวงพ่อสามวัดป่าไตรวิเวกจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลวงพ่อสามท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น นะครับท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น นะครับ ก็ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับนะครับหลวงพ่อสามเนี่ย นะครับถ้าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไงนะ พระสมัยก่อนเนี่ยนะครับท่านจะชอบธุดงค์ นะครับท่านจะชอบธุดงค์ นะครับก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆนี่แหละนะครับเพื่อที่จะบางทีไปก็พบเจอกับความยากลำบากบ้างพบเจอกับอะไรหลายอย่างบ้างนะครับแต่ก่อนนี่ แต่ก่อนในการธุดงค์ของพระนี่ก็ไม่ได้ สบายอะไรนะครับก็เดินเข้าตามป่าตามเขาอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับ ก็ ถ้าเป็นพระสายป่านะครับแห่งกองทัพธรรมของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นะครับ หลวงพ่อสามท่านเริ่มแรกเลยเนี่ย นะครับท่านก็จะ ไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ดุลก่อน นะครับ ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ดุลแล้วก็ได้รับการสั่งสอนในการนั่งสมาธิในการภาวนานะครับบำเพ็ญเพียรในความตั้งใจอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ธุดงค์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับธุดงค์ไปนะครับจนไป เอ่อไปเป็นลูกศิษย์ทางหลวงปู่มั่น นะครับที่เอ่อ จังหวัดอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม นะครับ ก็อยู่รับใช้หลวงปู่มั่นนั่นแหละนะครับก็อยู่รับใช้หลวงปู่มั่นนั่นแหละแล้วก็ ท่านได้เดินทางต่อไปไปฝากตัวเป็น เอ่อทาง พระอาจารย์สิงห์ด้วยนะครับ ได้เดินทางไปกราบนมัสการพระอาจารย์สิงห์ด้วยนะครับ นะฮะ หลวงปู่สามนี่เป็นพระที่ ถ้าเหรียญที่ผมถือเนี่ยนะครับเหรียญรุ่นสามเนี่ย อาจจะเป็นเหรียญที่ราคาค่าอาจจะยังไม่แพงมากเท่าไหร่ นะครับแต่ถามว่าน่าใช้นะเพราะถามว่านี่นี่ก็ถือว่าเป็นพระสายป่า นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นพระสายป่านะครับหลวงปู่สามเนี่ย นะครับ ก็ พระสายป่าเนี่ยเราจะ เห็นถึงเขาเรียกอะไรนะ พุทธคุณเนี่ยนะครับไม่ว่าจะดังในหลายท่านหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่มั่นนะครับที่ราคาอะไรก็ค่อนข้างแพงจริงๆแล้วมี หลายที่นะครับที่เล่นกันราคาค่อนข้างแพงนะ นะครับเกจิทางสายป่าสายกรรมฐานเนี่ย นะครับ พอดีเห็นเหรียญนี้สวยดี นะครับวัดป่าไตรวิเวกจังหวัดสุรินทร์ นะครับเป็นเหรียญเสมา แก้ไขนะครับเป็นเหรียญ เขาเรียกอะไรเหรียญรุ่นสามเหรียญรูปไข่นะครับเหรียญออกออกกลมๆหรอกไม่ใช่รูปไข่ขนาดนั้นเป็นเหรียญออกกลมๆนะครับรุ่นสามปีหนึ่งสี่ นะครับเขาเรียกว่าเหรียญรุ่นสาม หลวงปู่สามเนื้อทองแดง นะครับปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำเนาะ วัดป่าไตรวิเวกจังหวัดสุรินทร์นะครับข้างหลังนี่จะเป็นหลังอัฐบริขาร นะครับก็เหมือนกับ ถ้าเราเห็นอันนี้ก็จะคิดถึงเหรียญทางหลวงปู่ฟั่นอะไรประมาณนั้น นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้เหรียญหลวงปู่สามให้ชม นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับเดี๋ยวมีอะไรดูแล้วสวยๆจะมาถ่ายชมอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ